สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายพามาชมต้นลิ้นมังกรออกดอกค่ะ นี่ค่ะ ลิ้นมังกรออกดอกกันนะคะ ลิ้นมังกรต้นนี้เป็นลิ้นมังกรไหมไทยค่ะ แต่กอใหญ่เต็มกระถางเลยค่ะ นี่ค่ะ แผ่นกล้องดูเลยค่ะ เต็มกระถางเลยนะคะ ใบแข็งแรงค่ะ ใบแข็งแรงสวยงามมากเลยค่ะ ใบนี้ค่ะ สูงเมตรกว่าเลยค่ะนะคะสำหรับใบนี้นะคะ น้องออกดอกรับโชคช่วงตรุษจีนพอดีเลยค่ะ ดูลักษณะดอกนะคะ ลักษณะดอกเนี่ยก็จะเรียงค่ะ เรียงตามชั้นของก้านดอกนะคะ ดอกที่ออกใหม่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ออกใหม่ๆ ก็จะเป็นดอกตูมๆสีเขียวนะคะ แต่ถ้าบานแล้วเนี่ยค่ะ พอดีที่บานนี่ก็เริ่มเหี่ยวไปแล้ว อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนี่นะคะ นี่นะคะ ที่บานแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีสีขาวค่ะนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตุมๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่ละดอกตอนบานเนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณ 5 กลีบ แล้วก็มีกลิ่นหอมละมุนค่ะ หอมอ่อนๆค่ะ มีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ประจำบ้าน ก็จะช่วยป้องกันภัยอันตราย เพราะว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะของลิ้นมังกรก็คือหอกพระอินทร์ค่ะ ซึ่งเป็นอาวุธที่พระอินทร์ใช้ในการต่อสู้ จึงถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศ ส่งผลดีต่อสุขภาพ จึงได้รับความนิยมในการปลูกเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับลิ้นมังกรนะคะ จะปลูกในตัวบ้านก็ได้ค่ะ ในบ้านในอาคารสำนักงาน หรือจะปลูกนอกบ้านนะคะ บริเวณรอบๆบ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่คุณยายพามาดูวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้นี่ค่ะ มาดูออกดอกค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ โชคดี สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยใด ๆนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าออกดอกเนี่ยจะนำโชคนำลาภมาสู่คนที่เป็นเจ้าของ คุณยายก็เลยพามาชมค่ะ เพื่อจะได้ให้ทุกท่านที่รับชมเนี่ยได้โชคดีค่ะนะคะ อย่างที่บอกสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นไม้มงคลที่ถือว่า ป้องกันภัยจากภายนอกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับต้นไม้กันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ